นี่ นี่นะฮะ อันนี้ บอกไงเลยบอกเนี่ย อันนี้ลูกเกาเกาลัดนี่นะพี่น้องลักษณะของลูกเกาลัด นี่นะนอน มันเกิดจากนั้นไม่ใช่เหรอฮะ โอ้ น้ำก็ลอยรู้ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่นอกเมืองครับชีวิตติดนอกเมืองครับผม
일 단 알겠 습니다. 먼 저.
ได้โอกาสดีเมื่อนี้เลิกงานเครื่องมือฮะ
십 일 날 제가 택배로 온단 말이
이게 이제
เขาได้ข่าวว่า
요.
바람을 봐야 돼요.
หน่อไม้ครับผมหน่อไม้เกาหลีฮะ
저희들 뭐 그 날 특별 히 씌운다 그 말은 못 오고, 왜냐면
예, 예, 예,
ออกแล้วครับผมหลังจากที่ย่างเขาหนาห้อนเนาะ
바람을 보 고 날 짜를 잡아야 되니까.
ถ้าจะเลี้ยวเขาทางนี้นะผมนั่นแต่ว่าตอนนี้รถรถสวนทาง
예.
확실해.
예, 그때 이제 그 십일 날, 십일 일 날 이제 바람 안 불면 십일 날 되게 할 수 있도 록
เขาจะมาหาหน่อไม้แรกของปีครับผม เพิ่นมาแซ่บคักหน่อไม้แรกของปีเนาะเพราะว่า
일정 한번 조 정해 주십 시오. 제가 농가에서 좀 이야기 해놓을게요.
นี่นะครับไปทางนี้นะ
예, 예, 예.
เขาไม่ได้กินโดดเนาะ เป็นเวลาหนึ่งปีเนาะนี่แหละเที่ยแรกที่จะ มาหาครับผม หวังว่าจะได้ เต็มกระสอบเนาะแต่ว่าเอากระสอบมาหลายครับผม ถ้าใส่เต็มกระสอบเบิร์ดนี่ได้ประมาณตันหนึ่งฮะหน่อไม้นะ โอเคป่ะไปพออยู่ป่าหน่อไม้ครับผม แบ่งกระสอบครับผมนี่แหละฮะกระสอบห้องมาใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
ขุดเอาเนาะดินมัน เนาะพวกยาวๆมันสบู่อึดแล้วเอาลายไปเลย
คือบ่หาไว้มันสั่น
โอ้ยวันไปแบกเอาเนี่ยอันยา
โอ้ขึ้นริมถนนได้ด้วยนะ โอ้ โอ้ดูสิมันเป็นแซ่บเนาะ
อืม สุดยอด แดง
แกง โอ้ยข้างล่างเลย
หน่อไม้ตรงนี้เนี่ย บอกไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ได้มาลักนะผมคือเอ่อเฒ่าแก่เขาคอกันไว้แล้วเนาะ เขาก็เลย มาทำการ ค้นหาครับผม อู้ นอนไปมีกำลังแสบเลยนี่ นี่ นี่นะฮะ อันนี้ บอกง่ายเลยบอกเนี่ยนี่น้องป้องไป นี่ฮะ โอ้ยต้องมีมีสับมียังมาตัดมันเนาะ
จับจำงัดกึบทีเดียวเลยนาย
ฮะ
จับจำงัดกึบทีเดียว
โอ้ โอ้ เนี่ยดิ นี่วะ มันสันเนาะมันออกห่างๆนะช่วงนี้เนาะมันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้แรกของปีเนาะ มันก็เลยค้นหายากแรงหน่อยฮะเขาตัว กับเล็ดลอดสายตาเยี่ยวของเขาไป บ่ได้หรอกพี่น้อง เขาว่าคนอีสานอยู่หม่องในดับเนี้ยมาตอนนั้นเขาว่าไม่ได้รีบอ่ะ ในหน่วยที่
อืม
เอ้าคือว่าเออ
เก่งตัว
บ่มันชิบหายเขาว่าชิบหายได้สิ เขาว่าชิบหายมาหันเนาะคนอีสานเนาะ ผมเป็นคนอีสานฮะแล้วก็ ผู้ใดว่าที่ก็อยากเตะปากมันอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยมีโอกาสนะ เห็นไหมไอ้ที โอเคฮะ ตอนนี้ก็ โบมีจักนอนเลยว่าขึ้นมาเทิงเนาะได้มาสามตีนอนแล้วฮะตั้งแต่ตอนแรกพูดละ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างฮะปลาข้างล่างกับมีปลาหนึ่งไปเบิ่งว่ามันออกแล้ววะ ถึงโมมีครับผมเปลี่ยนแผนละไป ลงล่างกันเนาะ นี่นะนอน มันเกิดจากนั้นไม่ใช่เหรอฮะ นอนนอนนั่นหมองไงเลยฮะแต่ว่า มันจะแก่แล้วครับผม มันยาวละ ยาวกะ เอาแล้วฮะโอ้นี่สองนอนครับผม เพราะว่า นอนไม่ อ่าต้นฤดูกาลมันหายากแรงหน่อยเนาะ ลำธารด้วยเนาะ ปลายน้ำนนนะผมไหลเป็นร่องหินไหลไหลไหล ตัวนี้เราจะไหลเข้าหมู่บ้านนะผมนี่ไหลเข้าหมู่บ้านเนาะเห็นคล้องไว้ โอเคน้องใหม่เขานี่สองนอนฮะ อืม ในการอยู่ นอนใหญ่อยู่ครับผม แต่ว่านี่นอนใหญ่ตัวแก่แล้วตัวนี้เนาะ เนี่ย นอนนี่ เป็นนอนน้อยๆครับผมแขนๆเลยนอนนี่ แบบนี้แหละฮะกำลังแซ่บนะ เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวก็ส่งให้ โอ้ไงเลย
หาแป๊บนึง สามนอติดๆเลย
โอ้
นั่นนอหนึ่ง
นอนนอนนอดิน
อืม
อยากเอาตอนนอนงานเนี่ยเหรอ
อืม
เอากลับไปเอา
ตัวผู้หาเนาะ
อืม
เสียดาย อ่อนๆเลยของเรา
อืม
แจ้งมาแซ่บเลย
โอ้ของไงบ่ต้องเอาเนาะของไงเนาะ
เดี๋ยวจะเอานอดินก่อน
เนี่ยนอดินนะผม นอแบบนี้นี่แซ่บด้วยฮะ คล้ายๆนอไม้นางดินบ้านเฮาล่ะครับผม
แต่มัน มัน โอ้หักซ้ำโอ้เสียดาย
พวกนี้กำลังเกิดใหม่ครับผม แล้วก็เอายากอยู่นะมัน ดินมันแข็งเนาะบ้านนี้เนาะมันคือดินบ้านเขาครับผม ตามเนาะฮะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับผม ว้าวหลายแล้ววะจุ่มแล้วอ่ะ
이거 숨어로 하지 마.
ฮะประมาณนี้
숨어로 하지 마.
เยอะ
พุ่นทั้งหลังนอนหนึ่ง
ไป
ลงไป
โอ้คุณบ่ นี่ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งกระสอบนี่กันนะผม อู้ลองร้อยเนาะ ลองร้อยคนมาหาฮะแสดงว่ามีคนมาหาก่อนเขานะ ประมาณอาทิตย์นึงฮะเนี่ยมันหาหกมือ มือเดียวกับภาพเปลือกเนาะ ก็แสดงว่าออกตัวแล้ว
ไปใส่มาแล้วนี่
บอส
ฮะ
ลงไปข้างล่างกันพี่
เอาไปเทแล้วบ่
เอาเทละ อู้ เต็มมือกระสอบครับผม เนี่ย
อืม
เรียกว่าแบบ
ฮู้ฮู้เดี๋ยวเอาลงไปให้บอกเจอกัน เจ้าเอานี้ไปใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเอาแบกลงไปให้เบิร์ดแล้วบ่
สิไปกินน้ำน้ำ
ไปไปต้องกัน เดี๋ยวเขาจะ เอาลงมาเก็บก่อนเนาะให้มือปอกเขาอยู่ข้างล่างครับเป็นเกาหลีนะเขาแก่เกาหลี
ไปไปที่
อย่าว่าบาป มันรู้ไป โอ้ ขอลงไปแล้วพี่มาแล้ว
또 갔다 와. 또 가.
응?
เอาไปอยู่แล้วนะ
야, 이거 선물은 따지 마. 이거 없어요. 봐봐. 이건 없어요.
โอ้นี่นะมองไม่แซ่บอ่ะ
이거 다 타야 돼요.
อืมโทษ
없어요. 없어요.
โอ้นี่นี่ ต่ำก็ลอยรู้
오, 야, 야, 야. 빨리 까, 빨리.
สองครับ
야, 빨리 까, 빨리.
โอเคโอเค
이렇게.
อืม อืม
어. 이렇게 까는 거야. 어.
อ่าโอ้
이렇게.
잘해요 잘해요. 됐어요 그냥.
더 해야 돼.
십만 원 넘어?
<laughs> 요즘 십만 원짜리 없어요.
없어?
없어?
다 끝나가 없는 거 그치?
นี่นะครับผลงานเท่านี้เนาะ
하던 거라. 어쩔 수가 없이 하는 거지, 이제.
เตรียมท้ายรถครับผม
힘들어도.
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องล่ำลาไปแค่นี้เนาะให้เบิ้งคร่าวๆครับผมไอ้ หน่อไม้เกาหลี
힘들어도 어쩔 수 없이 하는 거지.
เนาะหน่อไม้ปีแรก
제가 지금 이십 년이 넘었는데
ประมาณนี้นะครับผม
몸이 아파가지고 저도 이제.
이십 년 넘어서도 나.
มาคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครต์นะครับผมกดติดตามช่องนอกเมืองฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ นอกเมืองเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ตัวเก่าเข้ามาบ๊ายบายสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม